นี่นะครับโอป้าก็เจอคุณยายคนนี้บ่อยๆก็จะเอาเงินให้บ่อยๆอ่ะวันนี้
ลูกหลามาลูก อืมคนสวยนะ
เออ
สวยสวยนะ
นะคะ ยิ้มหวานหน่อย
อืม
<laughs>
ยิ้มอะไรไม่มีฟัน
ข้าวก้อนน่ะซื้อกับเขาวไว้ให้ก็บ่เห็น <laughs> ซื้อข้าวเกรียบปากหม้อไว้ให้เจ้าของมาอยู่บ่ได้กินซ้ำกินเองซ้ำ
เออ เออ
บ่เห็น
เออ
ขี่วนรอบวัดก็บ่เห็น
เออ
<laughs>
มันบ่พอกันเนาะ
เออมันบ่พอกันเมื่อนั้นซื้อไปให้อันก้อนบักใหญ่กับห่อหมกปลา
โอ้ย
<laughs> อด
ไม่ต้องซื้อดอกห้ามบ่เห็นกันมันสิเสียของ
บ่ซื้อไว้เดี๋ยวซื้อนะก็กะว่าปกติก็เจอนี่แหละ
เออ
เออไปแล้วบ๊ายบายหน่อยแม่บ๊ายบายหน่อย
ไปตลาดไปซะไปซะลูก
บ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่ <laughs> สวัสดีครับทุกคนนะครับพอดีพาแม่มาหาหมอนะครับแล้วก็เจอคุณยายคนตะกี้นะครับโอป้าก็เจอคุณยายคนนี้ตลอดนะแต่คุณยายคนนี้เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งให้โอป้าเช่นเดียวกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเรามักจะไปวัดกับแม่บ่อยๆนะครับที่วัดบ้านจิกเนี่ยไปทำบุญแล้วก็แม่ชีก็จะให้ข้าวกับเรามาใช่ไหมครับซึ่งตอนนั้นเราต้องต้องประหยัดมากๆเนี่ยแม่ก็จะได้ข้าวจากแม่ชีมาแต่คราวนี้เนี่ยโอป้าเดินออกมาจากนอกวัดนะครับแล้วเห็นคุณยายคนเมื่อกี้นี่แหละนะซึ่งเห็นแกบ่อยมากๆแกอยู่แถวบ้านโอป้าเลยนะครับคราวนี้เราก็เห็นว่าเฮ้ยคุณยายเนี่ยยังหาเงินยากกว่าเรานะในตอนนั้นที่โอป้าโฟกัสหนี้สินของตัวเองดูแบบหนี้สินมันหนักหนามากเลยใช่ไหมครับในวันที่รู้สึกว่าท้อกำลังใจแต่คุณยายคนนี้ครับเป็นคนที่ทำให้โอป้าแบบเจอนะครับที่หน้าวัดแล้วโอป้าก็เลยเอาข้าวให้แกนะครับจากวันนั้นเนี่ยโอป้าก็ได้เจอแกบ่อยๆเพราะว่าแกอยู่แถวบ้านโอป้าเนาะบ้านโอป้าก็อยู่ใกล้วัดเราก็เลยแบบทำบุญกับแกบ่อยๆนะครับและแน่นอนครับไม่ว่าวันนี้คุณจะมีเยอะมีน้อยนะครับแต่เป็นน้ำใจที่คุณให้นะครับต่อสังคมเรานะครับมันก็จะดีมากขึ้นมันไม่ใช่แค่คุณยายคนนี้นะครับวันก่อนโอป้าก็เจอคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนเก็บขยะแล้วเขาก็ อาจจะไม่ใช่คุณยายน่าจะเป็นคุณป้าเนาะนะครับเขาก็ แวะข้างทางนะครับให้นมลูกนะครับใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็มอมแมมมากๆนะครับคราวก่อนโอป้าก็ได้ขนมนะครับจากเพื่อนที่ชื่อว่าแจ็คนะแจ็คมาจากเชียงรายนะครับก็มีเป็นพวกน้ำพริกหนุ่มพวกแคบหมูพวกขนมข้าวซอยใช่ป่ะโอป้าก็เลยเอาให้เขานะครับแล้วก็เห็นเขามีลูกน้อยนะครับก็เลยเอาโอริโอให้แล้วก็เอาเงินให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราทุกๆคนนะครับเหตุผลเนี่ยอยากให้คุณคิดนะครับว่าเวลาที่เห็นคนลำบากเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าสงสารเราช่วยแต่อยากจะให้ทุกคนเป็นแง่มุมอีกแง่มุมไม่คิดครับว่าเราทุกคนยังโชคดีแค่ไหนที่มีบ้านให้อยู่มีข้าวให้กินมีรถให้ขับนะครับทุกอย่างอาจจะไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบในชีวิตคุณนะครับแต่มันก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีชีวิตที่มีโอกาสมากกว่าคนเหล่านี้ให้ตั้งใจนะครับที่จะทำอะไรอะไรดีๆให้กับชีวิตของเราแล้วคนนี้เวลาที่เราให้คนอื่นไปเนี่ยนี่คือเหตุผลอย่างโอป้าก็จะคิดนะครับว่านี่คือเหตุผลที่ฉันต้องเติบโตและร่ำรวยมากขึ้นเพราะว่ายิ่งฉันเติบโตและร่ำรวยมากขึ้นเนี่ยฉันก็ช่วยคนเหล่านี้มากขึ้นแน่นอนครับในวันหนึ่งเนี่ยโอป้ามีวิสัยทัศน์ว่าอยากจะทำมูลนิธิอภิรมยานนท์สร้างอาชีพให้กับคนเหล่านี้ที่เขาจะต้องไม่ต้องแบบไปเล่ร่อนเก็บขยะต่างๆนานาครับสร้างอาชีพให้คนแล้วก็รวมกับ partner ของเราที่จะมาสอนสร้างอาชีพให้กับพวกเขาฟรีการช่วยคนนะครับไม่ใช่แค่การให้เงินเท่านั้นเนาะนะครับสิ่งโอป้ามองในมูลนิธิของโอป้าก็คือช่วยสร้างอาชีพด้วยนะครับก็อาจจะลงทุนให้นะครับระดับหนึ่งแล้วก็สร้างอาชีพให้นะครับเพราะฉะนั้นการช่วยคนที่ดีที่สุดคือ ให้เขาหาปลาเป็นนะครับ ไม่ใช่จับปลาให้เขากินเนาะนะครับณวันนี้เราอาจจะยังจับปลาให้กินอยู่บ้างนะครับ ที่จะให้สิ่งของนะครับ หรืออาจจะเป็นเงินบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่โอป้าสามารถสร้างมูลนิธิได้นะครับ โอป้าว่าภาพนี้มันจะสวยงามมากนะครับ คนไทยจะมีอาชีพมากขึ้น คนจะอาชญากรรมจะน้อยลง คนจะตกงานน้อยลงนะครับ และอีกอย่างก็คนที่ยากลำบากเนี่ยเขาก็จะได้มีโอกาสในชีวิต อันนี้ก็อยากจะให้เป็นแง่คิดมุมมองนะครับสำหรับเนี้ย อันนี้คือโอป้าทำมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่สมัยโอป้าทำงานประจำนะครับ ถึงแม้ว่าวันที่คุณมีน้อยที่สุดหรืออาจจะไม่มี แต่ให้คุณมีใจที่ light up ระดับใจฟูครับ ยกระดับจิตใจขึ้นมา ในเมื่อเราอ่ะยังมีมือถืออยู่หนึ่งเครื่อง เรายังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เรายังมีข้าวให้กินนะครับ ถึงแม้จะเป็นไข่ต้มผักลวกนู่นนี่นั่น แต่มันก็ทำให้คุณนะครับมีโอกาส เพราะฉะนั้นรักษาโอกาสของคุณให้ดีและทำมันให้ดีที่สุดในชีวิตนี้ ผมโอป้าอิสาน MasterCoachNLP แง่มุมดีวันนี้ที่อยากนำเสนอกับสังคมไทยครับการทำดีเพื่อสังคมนะครับ หรือแม้แต่การทำบุญต่างๆนะครับ อย่าไปซีเรียสว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำบุญเนี่ยสมมติว่าหนึ่งล้านบาทเขาจะได้บุญเยอะกว่าคนทำบุญเนี่ยสิบบาท ซึ่งณตอนนั้นคุณอาจจะมีเงินแค่สิบบาทในบัญชีครับ ยกตัวอย่างตอนที่โอป้าทำงานประจำนะโอป้ามีเงินหนึ่งร้อยบาทติดบัญชีกินข้าวละเหลือประมาณสี่สิบบาทโอป้าเข้าวัดนะครับที่แบบขับผ่านตอนออกรูทนะโอป้าก็ทำบุญที่สิบบาทนะครับเหลือติดตัวไว้สามสิบบาท นั่นหมายความว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าโอป้าทำบุญที่สิบบาทเราจะได้บุญน้อยครับ บุญมากบุญน้อยนะครับ อยู่ที่ใจของคุณเนี่ยมันขยายไปในจุดจุดไหนมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสหรือเวลาที่คุณจะเห็นคนยากไร้ เอ้ย มีติดตัวสิบบาทก็ให้เขาสิบบาท แต่ตอนนั้นมันคือสิบบาทที่มีคุณค่าสำหรับคุณ คนที่บอกว่าเฮ้ยการทำบุญแบบเนี้ยทำบุญน้อยไปได้บุญน้อยหรือช่วยเขาได้น้อย เอาตามกำลังทรัพย์หรือณขณะที่คุณมีเงินติดตัวในตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำบุญนะครับหรือช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยช่วยแบบไม่เดือดร้อนตัวคุณนะครับ แล้วก็ทำในแบบที่คุณทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญมากบุญน้อยมันอยู่ที่จิตใจนะครับ การทำบุญหรือการช่วยเหลือคนยากจนนะครับ มันคือการ light up ระดับจิตใจครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าโอ๊ยวันนี้ฉันให้แค่ร้อยเดียววันนี้ฉันให้แสนบาท วันนี้ฉันให้หนึ่งหมื่นบาทนะครับวิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คือให้ด้วยจิตใจที่อยากให้ครับ นั่นแหละครับคือบุญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต คือกุศลที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต แล้วก็อย่าคาดหวังครับว่าจะได้รับอะไรตอบแทนกลับมา แต่จงนะครับรู้สึกดีที่ให้มันไป เพราะว่าใจเราเหลือเฟือแล้ว ผมโอป้าอิสาน MasterCoachNLP สวัสดีครับ